สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ แฟนเพจ Facebook สวัสดี FC ของเราทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน CP ครับผม เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับคณินทร์ฟู้ดโดย CP ครับ มาดูครับวันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างครับเนาะกับสินค้าของพวกเราครับวันนี้ สินค้าของ CP ครับ วันนี้มีทั้งหมูทั้งไก่ครับ อันนี้อกไก่ CP พี่น้องอกไก่ CP เครื่องในไก่ CP ปีกปลาย CP กระดูกซุปสวยมากเลยพี่น้องครับ แต่ก่อนบอกว่า CP นี่กระดูกซุปเหลือแต่กระดูกพี่น้องเนื้อหาย แต่ตอนนี้ปรับปรุงใหม่ หรือว่ามีคอมเมนต์ไปเยอะ ตอนนี้เนื้อเยอะกว่ากระดูกพี่น้อง มีแต่เนื้อครับเนื้อมาเยอะกว่ากระดูกครับ นี่ครับผมเนาะสินค้าของ CP มาตรฐานอยู่แล้วพี่น้อง แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นเนื้อครับเรียกว่าเนื้อชิ้น เนื้อชิ้นครับผมที่ เป็นเนื้อตัดออกชิ้นครับไม่ใช่ชิ้นใหญ่เนาะ <coughs> ห่วยพอไปเนาะ <coughs> ห่วย เนี่ยสินค้า CP ครับ ที่ได้มาตรฐานแน่นอนนะฮะ CP จะมาตรฐานมากพี่น้องเรื่องของการซีลนะฮะจะไม่มีว่า มัดถุงแบบง่ายๆมัดถุงแบบชนิดที่ว่า น้ำหนักไม่ถึงพี่น้อง ความมาตรฐานของ CP ก็จะมีว่า นี่ฮะซีลด้วยเนี่ยพลาสติกซีลอย่างนี้เลยครับผมเนาะล็อกไว้เลย ถ้าการแกะออกก็แสดงว่า ขนส่งนะฮะ อาจจะเอาไปหรือประมาณไหนพูดตรงๆเนาะนะฮะนี่ครับคือความมาตรฐานของ CPF ครับ การพัฒนาเรื่องของ การน้ำหนักนะฮะเป๊ะอยู่แล้วแน่นอน ซื้อสินค้า CP นี่ ถือว่ามาตรฐานจริงๆครับผมเนาะ แล้วก็ไข่ของ CP ก็จะปั๊มทุกฟองพี่น้องผ่านการคัดมาก็ปั๊มทุกฟองเนาะ นี่ครับคือมาตรฐานของเขาครับหรือมาตรฐานของเรา ในการขายของ CP ครับ แต่ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่า โครงครับเนาะโครงไก่ เป็นโครงไก่ส่วนท้ายส่วนเต็ม แล้วก็เนื้อไก่ครับเป็นเนื้ออกซอยพี่น้องนี่ฮะตรงนี้เนาะ อ่ะครับพามาชมทางด้านในครับผมวันนี้ กับร้านพวกเราครับไม่ได้ทำคลิป ร้านถุงดีมีมาตรฐานมานานแล้วเนาะขอนำเสนอ วันนี้ครับอยู่ที่ร้าน CP คณินทร์ฟู้ด สาขา สุรินทร์ของพวกเราครับพี่ตุ้มเอาอะไรนะ วันนี้ก็ยังเช่นเคยแล้วก็เหมือนเดิม บรรยากาศเดิมๆเพิ่มเติมคือวันใหม่นะ วันนี้ครับอยู่กับน้องวิครับคนเดียววันนี้รับผิดชอบอยู่ที่เป็นพนักงานครับอยู่ที่เคาน์เตอร์คนเดียววันนี้น้องวิบอกว่าจัดไป แค่นี้ไม่มีปัญหาครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้หนีไปเที่ยวงานช้างครับ ช่วงนี้งานช้างก็ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปวันนี้จะไปวันก่อน น้องๆมีเวลาเยอะครับถ้าเข้ากะช่วงสายช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ได้เที่ยวเต็มที่แล้วพี่น้องไม่ต้องไปเดินกลางค่ำกลางคืน ให้มันเหนื่อยจะได้พักผ่อนมาทำงานกันต่อ เนี่ยบรรยากาศพวกเราก็จะประมาณนี้ครับนี่ฮะ พวกเราก็นำสินค้า จะเรียงไว้ในตู้เรียบร้อยเนาะ พร้อมขายครับผม เนี่ยสินค้าพวกเราก็ อยู่ในตู้เรียงรายไว้ในตู้เลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมว่ามีอะไรขายมั่งเลยเนาะ ตู้แรกครับเป็นตู้ที่ขายดีสุดครับตู้ท็อปสุดก็จะเป็น สินค้าประเภทหมูบดพี่น้องหมูบด ราคาถูกหมูบดคุณภาพครับแล้วก็เนื้อหมูเนื้อชิ้นครับพี่น้อง เนี่ย ชิ้นก็เราอยู่ในตู้ครับดูไอความเย็นพี่น้องดูไอขึ้นเลย เพราะเราไว้ในตู้เนาะตู้แช่พวกเราเนี่ยรักษาอุณหภูมิรักษาเนื้อให้คงสดใหม่อยู่เสมอครับเนาะ แล้วก็มาทางด้านนี้ครับนะฮะทางด้านนี้ก็เป็นประเภทเนื้อหมูที่เป็นเนื้อหมู นี่ฮะ เป็น3ชั้นครับพี่น้องเนื้อสะโพกเนื้อไหล่กระดูกซุปนะกระดูกข้อโอ้อยู่นี่หมดพี่น้องเนาะเนี่ยอยู่นี่ครับผมเนาะ นี่ตู้หมู2ตู้ครับพี่น้องนะ อะไรหมูเขาเรียกว่าอะไรหมูเนาะ นี่ฮะตู้นี้ครับพี่น้อง2ตู้นี้ครับ ตู้นี้เป็นตู้หมูครับจัดเรียงอย่างสะอาดสะอ้านครับเนี่ยฮะ โดยตู้โดย CP ครับพี่น้อง แล้วถัดมาครับน้องก็จะเป็นตู้ไก่นะฮะ ตู้นี้จะเป็นชิ้นส่วนของไก่ฮะ อกไก่ อกไก่เป็นชิ้นใหญ่ อกไก่ซอยนะฮะ น่องติดสะโพกซอย เครื่องในซอยไก่บด เนี่ยเรามีหมดครับพี่น้องดูสิครับ น่าเลือกซื้อเลือกหาไหมครับเรื่องของอุณหภูมิก็ เนี่ย เราเอาสินค้าไว้ในอุณหภูมิที่เย็นนะฮะไม่มีกลิ่นไม่ให้เสียให้คงความสดใหม่เสมอพี่น้อง แล้วก็ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ของ ปีกไก่ น่องไก่ว่างั้นปีกไก่น่องไก่ ขาไก่โอ้มีสารพัดเลยครับผมเนาะ เนี่ย แล้วก็ตู้นี้ครับเป็นตู้ที่ เป็นสินค้าประเภทถุงครับพี่น้อง เป็นกระดูกซุปกระดูกข้อ เราก็ไว้ในตู้นี้ครับเป็นกระสอบเป็นกระสอบไว้ เป็นถุงไว้ครับพี่น้องเนาะ ให้ดูบรรยากาศครับ มีไหม บรรยากาศของพวกเราก็จะประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอาหารทะเล แล้วก็สินค้าแพ็ค แพ็คถุงครับผม แลกทอนไปเลย เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าประเภทแพ็คถุงครับผมเนาะ แพ็คถุงครับนะ สินค้าที่แพ็คถุง หมูบดแพ็คเราก็มีพี่น้อง นี่ โอ้ สวยงามมากเลย แพ็คเองเลยใช่ไหมเนี่ย เราบดเองแพ็คเองพี่น้อง ได้มาตรฐานแน่นอน น้ำหนักเต็มนะฮะ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับผม สวยงาม สวยงาม นี่ฮะ สวยงามครับ หมูบดของเราครับ กิโลกรัมละ 80 บาทครับพี่น้อง โอ้ ของดีด้วยถูกด้วยครับพี่น้อง ตอนนี้ที่ตลาดมี 80 บาทกันเต็มไปหมด แต่ว่าเรื่องของคุณภาพพวกเราไม่ยอมอยู่แล้วเนาะ พวกเรายอมว่าพวกเรามีคุณภาพแน่นอนเนาะ นี่ว่ากันไป อาหารทะเลเราก็มีพี่น้อง กุ้งหอยปูปลาอยู่นี่หมดครับ มีหมดครับ หมึก กุ้งหอยปูปลาหมึกนะฮะ แล้วก็สินค้าประเภทหมูมงหมูหมักนะฮะ ถุงเล็กถุงใหญ่เรามีหมดครับเนี่ย หนวดกุ้งจะเอาแบบไหนพี่น้อง มีทุกอย่างเลยเนาะ หนวดมีทุกอย่างเลย หมึกแบบนี้ก็มีครับ หมึกแดดเดียวก็มี อันนี้อร่อยครับพี่น้อง เคยไปกินแล้ว เคยไปชิมแล้วอร่อยอยู่ครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนี่ หมึกแดดเดียว ถือว่าโอเค เดี๋ยววันนี้จะไปเอา อันนี้มันทับกันเยอะเกิน ที่จะใส่ตู้นู้นด้วย ก็จะไปเอาไอ้อะไรนะ ตะกร้าอยู่ที่บ้านเยอะ มาใส่สองตู้เลยนะฮะ จะได้โชว์สินค้าเยอะๆ ให้ลูกค้าเข้ามาแล้วได้เลือกซื้อเลือกหาครับ ลูกค้าก็อยากจะมาเจอสินค้าที่เยอะแยะครับเนาะ สินค้าที่มาแล้วได้เลือกซื้อทุกอย่าง มีทุกอย่าง มาได้ทั้งอาหารทะเล มาได้ทั้งของสดนะฮะ มาได้หมูได้ไก่ โอ้ พูดไปทั่วทิศทั่วแดน แล้วก็เครื่องประเภทเครื่องปรุง เครื่องปรุง พวกเราก็มีพี่น้องเนาะ นะฮะ เครื่องปรุงรสนี่ มีหมดครับ ไข่ไก่ น้ำดื่มเนี่ย ดูครับพี่น้อง ซอสปรุงรสครับ มีหมดพี่น้องนะฮะ กะทงกะทิ น้ำมันพืช น้ำมันพืชครับ น้ำปรุงน้ำปลา ปลากระป๋อง น้ำตงน้ำตาลครับ มาที่เดียวจบ เนี่ย มาที่เดียวได้จบเลยพี่น้อง มีทุกอย่างจริงๆ ครับผม ร้านเราเนาะ แวะเข้ามานะครับผมเนาะ ร้าน CP ครับผม ร้าน CP ธนินทรฟู้ดโดย CP ครับผม สินค้าดีมีมาตรฐานครับ คัดแต่สินค้าดีๆ มาขายพี่น้อง คัดแต่สินค้าที่มีคุณภาพมาจำหน่ายครับผมเนาะ ให้ลูกค้าพวกเรา ไอตงไอติมก็มีครับพี่น้องเนาะ โอ้ ยิ่งสายลมยิ่งเย็นขึ้นครับเนาะ เนี่ยบรรยากาศเริ่มเย็น เริ่มเย็น วันนี้น่าจะอากาศดีเนาะ ไปเที่ยวงานช้างยังนี่ เต้ นอ บรรยากาศดีครับนะฮะ เริ่มจะสว่าง อากาศก็เริ่มดี ลมก็เริ่มเย็นครับเนาะ ขอให้เย็นๆ อย่างนี้พี่น้องเนาะ จะได้เดินเที่ยวงานช้างสบาย พี่น้องจะได้พาบุตรหลานมาเที่ยวงานช้างกันวันนี้เนาะ พูดเรื่องหมูเรื่องไก่ทะลุไปถึงงานช้างจ้อยครับพี่น้อง เอาไว้ด้วยครับว่าคุยอะไร คุยไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์รอบหนึ่งครับ ให้กำลังใจน้องวิครับ วันนี้อยู่ทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์ แล้วก็ทั้งขายทั้งแคชเชียร์ครับ รวมกันไปเลยนะ อยู่ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ รับหน้าที่โดยน้องวิ ดูแลร้าน CP ของเราวันนี้ครับ ให้กำลังใจกันครับผม สวัสดีครับ